พลอยเฌอมาลย์โพสต์ภาพคู่พร้อมเช็คอินคนคลั่งรัก ล่าสุดสาวพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์แฟนสาวสุดแซ่บของหนุ่มโต้งทูพีที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงคู่กันออกไปเที่ยว พร้อมกับสแนปภาพหน้ากระจกสุดหวาน โดยหนุ่มโต้งได้โอบสาวพลอยไว้ พร้อมกับนำคางไปชันบนไหล่ของสาวพลอยอีกด้วย โดยงานนี้ทั้งคู่ได้ใส่ชุดมาธีมเดียวกัน พร้อมทั้งใส่แว่นตาทั้งคู่ดูมีสไตล์แบบสุดๆ โดยสาวพลอยเองได้ระบุข้อความบรรยายกับภาพนี้ว่า Million Feeling all for one person that's you ทู พี พร้อมอิโมจิรูปแมวน้ำสองตัว พร้อมแท็ก Location คนคลั่งรัก ซึ่งตอนนี้ถือว่าสาวพลอยเฌอมาลย์น่าจะเป็นคนคลั่งรักแห่งปีแล้วล่ะค่ะ เพราะแค่รูปถ่ายที่ทั้งคู่ถ่ายภาพด้วยกันหรือคลิปวิดีโอที่อยู่ด้วยกัน ก็ดูหวานมากพอแล้ว แต่ตอนนี้สาวพลอยยังมีการเช็คอินที่คนคลั่งรักอีก แค่นี้ก็ไม่มีใครหวานสู้คู่นี้ได้อีกแล้วค่ะ หวานซะจนทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตที่ติดตามอยู่ แอบเผลอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ที่เห็นความรักที่มีความสุข และหวานเจี๊ยบแบบนี้นั่นเอง ทางด้านหนุ่มโต้งเองก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันกับแฟนคลับและชาวเน็ตว่า Not to say thank you ครับ ไม่รู้ว่างานนี้สาวพลอยทำอะไรให้หนุ่มโต้งต้องขอบคุณตลอดเลยนะคะ ดูคลั่งรัก พร้อมกับดูเคารพในเวลาเดียวกันเลย น่ารักที่สุดจริงๆ ขอขอบคุณ อินสตาแกรม พลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ